Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ ปราชญ์สวรรค์จอมราชัน ตอนที่ 547 อาณาจักรหมอก เจ้าชายจากอาณาจักรหมอกคนนี้ค่อนข้างกล้าหาญเขาไม่ลังเลที่จะโต้กลับใช้พลังราวกับมังกรทวยเทพที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำความเป็นเทพที่ไม่มีวันตายเติมเต็มการเคลื่อนไหวของเขาในขณะที่เขาปลดปล่อยทักษะพลังปราณระดับเทพภูเขาหมอกแห่งความว่างเปล่าและจุดตัดของทะเลเมื่อรวมกับพลังของพัดของเขาแล้ว มังกรเทวะเปล่งพลังแห่งเทพออกมาในขณะที่มันพุ่งไปข้างหน้าใกล้บัลลังก์ของหยางฉีในพริบตาที่นั่นกรงเล็บของมันเหยียดออกด้วยพลังที่ดูเหมือนไร้ขีดจำกัด ภูมิปัญญาและความรู้กว้างขวางและกว้างขวางสมบูรณ์และสมบูรณ์แบบเหมือนทะเลเจ้าชายหมอกพูดคำแปดคำแต่ละคำเป็นคาถาดารานีที่แสดงถึงความหมายหลักอันทรงพลังและลึกซึ้งของทักษะพลังปราณ คำแปดคำหลอมรวมเข้ากับกรงเล็บของมังกรทำให้เกิดการเคลื่อนไหวอันทรงพลังที่ออกแบบมาเพื่อจับคู่ต่อสู้ นี่เป็นหนึ่งในทักษะขั้นสุดยอดของอาณาจักรแห่งหมอกที่รู้จักกันในชื่อโชคลาภในมือซึ่งสามารถจับได้แม้กระทั่งผู้เป็นอมตะมันเป็นทักษะที่ลึกซึ้งที่กองทัพของเทพเจ้าจะใช้เพื่อไขความโชคดี หลังจากปลดปล่อยการเคลื่อนไหวนี้แล้วเจ้าชายแห่งอาณาจักรหมอกก็เชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าเขาจะไปถึงหยางฉีและปล่อยให้เขาบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตต่อ เจ้าบังคับมือข้าหยางฉีข้ารู้เกี่ยวกับความสามารถของเจ้าในการอัญเชิญอสูรร้ายแต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเจ้าเลยข้าคนเดียวน่ากลัวกว่าศัตรูทั้งอาณาจักร เสียงของเขามีเพียงเทคนิคการต่อสู้ที่อันตรายถึงชีวิตซึ่งจะเจาะเข้าไปในจิตสำนึกของศัตรูเมื่อรวมกับโชคลาภในมือมันจะปลดปล่อยพลังที่ลึกซึ้งและไร้ขอบเขตที่สุด บูม กรงเล็บมังกรแห่งความโชคดีในมือกระแทกเข้าที่หน้าอกของหยางฉีเขาไม่หลบและไม่ป้องกันตัวเขาเพียงแค่เฝ้าดูเมื่อทักษะพลังปราณระดับเทพโจมตีเขา เจ้าตายแล้วเจ้าชายตะโกนด้วยความยินดีด้วยเหตุนี้กรงเล็บมังกรจึงจมลงไปในหยางฉีเพื่อขุดทะเลพลังปราณของเขาออกมา อย่างไรก็ตามทันทีที่กรงเล็บอยู่ในตัวหยางฉีเจ้าชายก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติในความเป็นจริงทักษะพลังปราณของเขาดูเหมือนจะจมลงไปในทะเลพลังปราณเหมือนหินลงไปในน้ำและเมื่อเขาพยายามก็ดึงกลับออกมาไม่ได้ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร พุ่งไปข้างหน้าเขาพุ่งมือไปที่หน้าอกของหยางฉีเพื่อคว้าหัวใจของเขา แต่แล้วเขาก็พบว่ามือของเขาติดอยู่เช่นกัน จากนั้นเนื้อของหยางฉีก็เริ่มบิดตัวราวกับว่ามันเป็นหนองน้ำที่เต็มไปด้วยทรายดูดทันใดนั้นเจ้าชายพบว่าตัวเองถูกดูดเข้าไปข้างในและไม่ว่าเขาจะดิ้นรนอย่างไรก็ไม่เกิดผลดี เกิดอะไรขึ้นเขาอุทานออกมาเขาพยายามสะบัดมือให้เป็นอิสระแต่หยางฉีส่องแสงเจิดจ้าที่ดึงเอาพลังปราณที่แท้จริงของเจ้าชายหมอกเทพบุตรและดวงวิญญาณอย่างไม่ลดละ เขาไม่สามารถถอยหลังได้เลยแม้แต่ก้าวเดียว โอ้ไม่มีอะไรหยางฉีกล่าวข้าแค่จะหลอมรวมเจ้าและนำสมบัติเทพของเจ้าไปทันใดนั้นเขาก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงยิ่งขึ้นและการออกแบบที่ซับซ้อนก็พุ่งออกมาโอบรอบตัวเจ้าชายหมอกและดูดเขาเข้าไป มันเป็นภาพที่น่าตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ เจ้าชายหมอกกรีดร้องแต่ทำอะไรไม่ได้เพื่อหยุดแขนของเขาจากการถูกดูดจากนั้นมันก็ไหล่ของเขาและเสียงกรีดร้องของเขาก็รุนแรงขึ้น ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดหลายพันคนและปรมาจารย์ระดับสูงอื่นๆที่เฝ้าดูอยู่ต่างสั่นสะท้านด้วยความกลัวต่อภาพที่เห็นซึ่งท้าทายจินตนาการอย่างสิ้นเชิง ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้เจ้าชายหมอกกรีดร้องถ้าเจ้ารุกรานอาณาจักรหมอกเจ้าจะไม่มีทางหนีผลที่ตามมา เมื่อถึงจุดนี้ครึ่งหนึ่งของศีรษะของเขาก็ถูกดูดกลืนไปแล้วเขากรีดร้องขู่และสาปแช่งแต่หยางฉีไม่ได้พูดอะไรตอบกลับ ร่างกายของเขาเป็นหนองน้ำที่ไร้ก้นบึ้งพร้อมที่จะกลืนกินสิ่งมีชีวิตใดๆ อากอ ในที่สุดเสียงกรีดร้องก็ดับลงเนื่องจากเจ้าชายหมอกและพัดหมอกของเขาถูกหยางชีดูดกลืนไปจนหมด แทบจะบรรยายไม่ได้ว่าฉากนี้น่ากลัวขนาดไหน ปรมาจารย์ระดับสูงเพิ่งขู่และสาบานเพียงพริบตาเดียวก็ถูกดูดกลืนความแปลกประหลาดของสถานการณ์ทำให้เกิดความกลัวในหัวใจของปรมาจารย์หลายคน แม้แต่ศิษย์พี่คนโตก็ยังจ้องมองด้วยดวงตาที่เบิกกว้างที่หยางฉีศิษย์น้องนี่ เจ้าเพิ่งกลืนกินเจ้าชายหมอกจริงหรือ ใช่เขามีเจตนาร้ายและไม่หยุดโอ้อวดหยางฉีดูไม่สะทกสะท้านอย่างสมบูรณ์ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นใบหน้าของเขาไร้ความรู้สึกโดยสิ้นเชิงเขากล่าวว่าแม้แต่ความตายก็ไม่สามารถลบล้างอาชญากรรมของเขาได้และถ้าอาณาจักรแห่งหมอกกล้ารุกรานข้าจะกวาดล้างทุกคนที่พวกเขาส่งลงมาจนถึงชายคนสุดท้าย พัดหมอกของเขามีความเป็นเทพเจ้าที่ไม่มีวันตายซึ่งจะสมบูรณ์แบบสำหรับทักษะพลังปราณอันไร้ขอบเขตของข้าเองข้าน่าจะไปถึงระดับที่สูงขึ้นได้ในไม่ช้า ใครจะรู้บางทีข้าอาจจะเป็นกึ่งอมตะขั้นสูงสุดในไม่ช้าเมื่อถึงจุดนั้นข้าจะสามารถเรียกปีศาจร้ายออกมาพร้อมร่างอมตะที่แท้จริงได้มากพอที่จะครอบงำโลกมนุษย์ทั้งใบได้ ในฐานะลำดับที่ 8 กึ่งอมตะปัจจุบันหยางชีสามารถเรียกผู้ทำลายล้างอสูรร้ายที่ไม่มีร่างกายอมตะได้ความสามารถในการอัญเชิญอมตะที่แท้จริงจะทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นจนถึงจุดที่เขาสามารถเลือกต่อสู้กับโลกอมตะได้ การตอบสนองของฝูงชนต่อคำพูดของเขาคือความเงียบงันที่สุด ท้ายที่สุดพวกเขาเพิ่งได้เห็นภาพอันน่าสะพรึงกลัวของปรมาจารย์ระดับสูงที่ถูกกลืนกินอย่างง่ายดาย พันธมิตรอื่นๆของหยางฉีที่เข้าร่วมเช่นพี่ชายและพี่สาวของเขาก่อนหน้านี้รู้สึกไม่พอใจอย่างมากที่เจ้าชายหมอกได้ทำลายศักดิ์ศรีของโอกาสนี้ อย่างไรก็ตามวิธีที่หยางฉีจัดการกับสถานการณ์ได้ช่วยพวกเขาในท้ายที่สุดเท่านั้นหยางฉีไม่ได้ฆ่าไก่เพื่อทำให้ลิงตกใจเขาฆ่าลิงเพื่อให้ไก่ตกใจและตอนนี้ไก่ทุกตัวก็นั่งตัวสั่นด้วยความกลัว เมื่อมาถึงจุดนี้หยางฉีปัดเสื้อผ้าของเขาออกและมองไปรอบๆด้วยรอยยิ้มที่ใจดีไม่จำเป็นต้องตื่นตระหนกท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีข้าไม่ใช่คนประเภทที่จะฆ่าใครง่ายๆเมื่อเพื่อนมาเยี่ยมข้ารีบไปดื่มกับพวกเขาแต่เมื่อมีศัตรูมาข้าส่งพวกเขาลงนรกตอนนี้เจ้าอยู่ที่นี่แล้วมาเริ่มธุรกิจกัน ข้าวางแผนที่จะสร้างระบบดาวเคราะห์ขนาดมหึมาและเดิมทีข้าจินตนาการว่ามือของข้าชุ่มไปด้วยเลือดจากความพยายามแต่อย่างที่เขาว่ากันว่าการช่วยชีวิตมีคุณธรรม ดังนั้นข้าจะไม่เปิดการโจมตีใดๆที่กล่าวว่าข้าบังเอิญฝึกฝนทักษะพลังปราณที่น่าทึ่งซึ่งต้องใช้ศรัทธาและโชคชะตาจำนวนมหาศาลและเนื่องจากพวกเจ้ามาที่นี่ด้วยความตั้งใจจริงข้าอยากให้เจ้ากลับไปที่ระบบดาวต่างๆของเจ้าและสร้างวัดให้ข้าเพื่อที่ข้าจะได้รวบรวมศรัทธา ข้าต้องการให้เจ้าส่งปรมาจารย์ชั้นนำของเจ้ามาที่นี่เพื่อรับการฝึกอบรมพิเศษคิดว่าอย่างไรข้าต้องการตั้งกฎที่เข้มงวดและรวดเร็วโดยกำหนดให้ข้าได้รับศรัทธาครึ่งหนึ่งของประชากรของเจ้าแบบนี้ตกลงไหม หยางฉีเห็นได้ชัดว่ากำลังตกปลาเพื่อผลกำไรอย่างดีในระหว่างการเจรจาเหล่านี้ แผนเดิมของเขาคือการขอศรัทธา1 ใน 100ของระบบดาวเคราะห์ต่างๆซึ่งไม่ได้เป็นอะไรที่อุกอาจเป็นพิเศษ แต่การขมวบเจ้าชายหมอกได้สร้างความแข็งแกร่งให้กับเขาและเขาแทบไม่รู้สึกประหม่าอย่างที่เคยเป็นมาก่อน ดังนั้นเขาจึงตัดสินใจขึ้นก่อน ในการตอบสนองต่อคำพูดของเขาการแสดงออกของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดต่างๆก็สั่นไหวด้วยอารมณ์มากมาย อะไรนะมีคนพูดเจ้าต้องการศรัทธาจากระบบดาวเคราะห์ของเราหรือเราไม่สามารถยอมรับสิ่งนั้นได้ แต่เราจะปฏิเสธได้ไหมเจ้าเห็นสิ่งที่เขาเพิ่งทำเขาไม่กลัวแม้แต่อาณาจักรแห่งหมอกและถ้าเขาสามารถอัญเชิญปีศาจร้ายที่มีร่างกายอมตะได้เราจะสู้กับเขาได้อย่างไรผู้ชายคนนี้ฝ่าฝืนกฎและหลักการทั้งหมดแม้กระทั่งกฎของสวรรค์ แล้วเราควรจะทำอย่างไรถ้าเราเริ่มให้ความเชื่อแก่เขาจริงๆเราจะสูญเสียการควบคุมระบบดาวเคราะห์ของเราและนอกจากนี้ความเชื่อนั้นเป็นของโลกอมตะเบื้องบน เราไม่สามารถทำเช่นนี้ได้อย่างแน่นอนการเรียกร้องศรัทธาจากเรากำลังข้ามเส้นชัย การถวายเครื่องบรรณาการเป็นไปได้แต่ไม่ใช่ความเชื่ออย่างแน่นอนที่ละเมิดกฎของโลกอมตะหากเราข้ามเส้นนั้นไปเราก็อาจประกาศสงครามกับตัวเองได้เช่นกัน ณจุดนี้ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดท่านหนึ่งยืนขึ้นหยางฉีนี่เป็นเรื่องอุกอาจอย่างยิ่งเราเป็นหนี้ศรัทธาของเราต่อโลกอมตะและถ้าเราฝ่าฝืนข้อกำหนดนั้นสิ่งต่างๆก็จะเลวร้ายมาก เจ้ารู้คำพูดเป็นเศษหยกแตกๆดีกว่าเป็นกระเบื้องดินเผาที่ไม่บุบสลายเราทุกคนเห็นด้วยตายก่อนเสียชื่อเสียง เมื่อพิจารณาว่าเจ้าได้รุกรานสวรรค์ของจักรพรรดิไททันเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่เจ้าจะได้รับการลงโทษอย่างรุนแรงอย่างไรก็ตามหากเจ้าทำให้ระบบดาวเคราะห์มหานครที่ยิ่งใหญ่ของเราขุ่นเคืองข้าเกรงว่าเจ้าจะไม่สามารถรับมือกับผลที่ตามมาได้ โอ้ระบบดาวเคราะห์มหานครที่ยิ่งใหญ่หยางชีคิดอยู่ครู่หนึ่งสำนักของเจ้ามีศิษย์ชื่อเล่ยจิ๋วโจหรือไม่หัวหน้าสมาคมแห่งสมาคมสายฟ้าข้าพบเขาในสมรภูมิกองทัพอมตะเขาเพิ่งกลายเป็นอมตะสวรรค์แต่น่าเศร้าที่ข้าต้องฆ่าเขาข้ายังได้หลอมรวมพลังของเขาในภายหลัง เจ้าคิดว่ามันจะดีกว่าที่จะเป็นเศษหยกที่แตกหักดีกว่ากระเบื้องดินเผาที่ไม่บุบสลายหรือไม่ ดีงั้นข้าขอยุติการเจรจากับระบบดาวเคราะห์ของเจ้าและตัดสินประหารชีวิตพวกเจ้าทั้งหมด หยางชีแสดงเหรียญคำสั่งที่เขาโยนให้ศิษย์พี่คนโตพี่ใหญ่รีบไปพร้อมกับกองทัพปีศาจร้ายและทำลายระบบดาวเคราะห์มหานครที่ยิ่งใหญ่เจ้าสามารถมีผู้ทำลายล้างอสูรปีศาจ 10,000 ตัวและปีศาจธรรมดาแสนล้านตัวเปิดรูหนอนอวกาศและเวลาทันทีให้ทุกคนที่เจ้าพบมีโอกาสเข้าร่วมสำนักจอมปราชญ์ถ้าพวกเขาปฏิเสธก็ฆ่าพวกเขาซะ รับทราบน้องชายข้าจะจัดการมันศิษย์พี่คนโตยิ้มอย่างน่ากลัวและรับเหรียญคำสั่งไป กล้าดียังไงกล้าดียังไงเจ้าบ้าไปแล้วหยางฉี เจ้าไร้สติไปแล้วเจ้าฝ่าฝืนกฎและหลักการทั้งหมดแม้แต่กฎของสวรรค์จริงๆหรือไม่เจ้าไม่เคารพเหรอ ท้าทายกฎและหลักการแห่งสวรรค์งั้นเหรอหยางฉีพูดอย่างเย็นชากฎหมายเป็นของข้าและสำหรับสวรรค์ข้าคือสวรรค์ดูสิข้าต้องการศรัทธานั่นคือบรรทัดล่างสุดของข้าข้ามันไปแล้วข้าจะหลั่งเลือดไหลเป็นสาย ถ้าอย่างนั้นข้าจัดการเรื่องทั้งหมดนี้เสร็จแล้วแล้วพบกันใหม่ในสนามรบแล้วมาดูกันว่าใครจะมาเป็นอันดับหนึ่งปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดมหานครหันไปจากไป คิดว่าจะไปไหนและอะไรทำให้เจ้าคิดว่าเจ้าสามารถออกไปได้ข้าส่งคำสั่งให้ยึดครองระบบดาวเคราะห์ของเจ้าแล้วและนั่นทำให้เจ้าเป็นศัตรูที่สมควรตาย เจ้าบอกว่าศรัทธาในระบบดาวเคราะห์ของเจ้าเป็นของมหานครที่ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์ใช่ไหมข้าจะให้โอกาสเจ้ามีชีวิตอธิษฐานต่อสวรรค์เบื้องบนดูว่าโลกอมตะของเจ้าจะช่วยเจ้าได้หรือไม่ถ้ามันได้ผลข้าจะไว้ชีวิตเจ้าและแม้กระทั่งให้เจ้าได้ระบบดาวเคราะห์มหานครที่ยิ่งใหญ่กลับมาด้วย เขาโบกมือล็อกการอวกาศในพื้นที่นั้นดีเริ่มสวดมนต์ได้ ความเชื่อของเจ้าเป็นของโลกอมตะดังนั้นมาดูกันว่าพวกเขาจะช่วยเจ้าได้หรือไม่ เจ้าท่านปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่มหานครที่ยิ่งใหญ่อุทานออกมาใบหน้าของเขาแดงก่ำจากนั้นเปลี่ยนเป็นสีขาวขี้เถ้า ตอนที่ 548 การยอมจำนนจำนวนมาก หยางฉียังไม่ได้ดำเนินการจริงๆและเพียงแค่มองไปที่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดมหานครที่ยิ่งใหญ่ชายผู้นั้นคือผู้ทำลายล้างแต่ยังไม่ได้สร้างร่างอมตะของเขาหยางฉีรู้ว่าหากต้องการเขาก็สามารถทำให้ชายผู้นี้กลายเป็นผงธุลีได้ด้วยการสะบัดนิ้ว อย่างไรก็ตามเขามีเหตุผลของเขาที่จะไม่ฆ่าเขาทันทีเขาต้องการที่จะเห็นสิ่งที่ชายคนนี้สามารถทำได้ เขาแน่ใจว่าเขาจะส่งข้อมูลไปยังโลกอมตะที่เขารายงานและน่าจะได้รับกฤษฎีกาเป็นการตอบแทนหยางฉีพร้อมที่จะดูจนจบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเขาพยายามล้างระบบดาวเคราะห์มหานครที่ยิ่งใหญ่จริงๆโลกอมตะที่อยู่เหนือพวกเขาจะทำอะไรหรือไม่ อธิษฐานต่อสวรรค์เบื้องบนดาบ17กล่าวขึ้นดูว่าพวกเขาจะช่วยเจ้าได้ไหมถ้าไม่มีเจ้าก็บ่นเกี่ยวกับการตายที่นี่ในวันนี้ไม่ได้มันไม่เหมือนกับว่าความว่างเปล่าถูกปิดตายอยู่ที่นี่อธิษฐานและดูว่าสวรรค์ของเจ้าได้ยินเจ้าหรือไม่ ทันใดนั้นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดมหานครทรุดตัวลงคุกเข่าและเริ่มสวดอ้อนวอนโอ้สวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ปีศาจร้ายได้คุกคามชีวิตคนนับล้านจากศิษย์หลายล้านคนในสำนักของเราข้าขอให้เจ้าแทรกแซงส่งความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์อันไร้ขอบเขตลงมาเพื่อหยุดยั้งปีศาจร้ายตัวนี้ชำระศรัทธาของเราให้บริสุทธิ์ เขาเดินไปเรื่อยๆด้วยความคิดและคำอธิษฐานของเขาล่องลอยไปสู่สวรรค์อันยิ่งใหญ่เบื้องบน ไม่นานนักปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดก็สวดภาวนาเสร็จและจากที่ทุกคนสามารถบอกได้ ก็ได้รับการตอบรับในอีกด้านหนึ่งพื้นที่เปิดขึ้นเหนือศีรษะของเขาและพลังก็ปะทุออกมาพลังปราณอมตะบริสุทธิ์ที่มีสัญลักษณ์ลึกลับซึ่งไม่ใช่ใครอื่นนอกจากกฎเวทมนต์ของเต๋าแห่งอมตะ ตัวตนที่ยิ่งใหญ่ไร้ขอบเขตบางอย่างกำลังให้พรแก่ท่านปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่มหานครที่ยิ่งใหญ่ทำให้เขาสามารถสร้างร่างกายที่เป็นอมตะได้ อากเขาร้องโหยหวนขณะที่กฎเวทมนต์กระจายไปทั่วตัวเขาราวกับน้ำที่ไหลเชี่ยวไม่นานหลังจากนั้นเขาก็เป็นอมตะอย่างแท้จริง วิส ทันใดนั้นเองสรีราขนาดมหึมาก็ลงมาเข้าใส่เขาและทำให้ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยวและบิดเบี้ยว จากนั้นก็เข้าสู่ลักษณะที่ไม่ใช่ของปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดชายรุ่นใหม่นี้ยืนตัวตรงมองไปที่หยางฉีและพูดด้วยเสียงที่ดังก้องของอมตะ ดูสิ่งที่เจ้าทำหยางฉีดีมากข้าเป็นนายพลอมตะไร้ขอบเขตจากมหานครที่ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์เรียกข้าว่ามหานครทั่วไป ครั้งหนึ่งข้าเคยนำกองกำลังต่อสู้กับจักรพรรดิไททันสวรรค์ ดังนั้นเมื่อข้าได้ยินว่าเจ้ากำจัดกองพันธาตุปีศาจข้าค่อนข้างยินดีมากข้าอยากรู้ว่าคนประเภทไหนในโลกมนุษย์ทุกวันนี้เจ้าต้องการที่จะล้างระบบดาวเคราะห์มหานครที่ยิ่งใหญ่หรือไม่พนันกันสักหน่อยดีไหม หากเจ้าสามารถเอาชนะร่างอวตารของข้าได้มหานครที่ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์สัญญาว่าจะมอบศรัทธาให้กับเจ้า 50% ของประชากรในระบบดาวเคราะห์ของเราเราจะตั้งศูนย์นมัสการใหม่ให้เจ้าด้วยซ้ำเจ้าคิดว่าอย่างไร โลกอมตะได้ส่งปรมาจารย์ลงมาเพื่อจัดการกับสถานการณ์ นายพลผู้ยิ่งใหญ่ หยางชีสามารถบอกได้ว่าชายผู้นี้มีพลังมากกว่าอมตะคนอื่นๆที่เขาเคยเผชิญหน้าแม้ว่าเขาจะเป็นเพียงร่างโคลนแต่ออร่าสังหารของเขาก็เต้นแรงอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน ใช้ได้หยางชีกล่าวโดยมองไปที่ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดมหานครที่ยิ่งใหญ่เอามาเลยข้าอยากรู้ว่านายพลจากโลกอมตะจะทำอะไรได้บ้าง ก้าวสวรรค์สุดยอดสังหารหมัดเทพมหานคร บูม นายพลมหานครเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วจนแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะติดตามเขาเขาทิ้งภาพติดตาไว้เบื้องหลังขณะที่เขาเต้นด้วยพลังอมตะและพลังปราณที่สามารถทำลายสวรรค์และดับโลกได้ หยางฉีไม่เคลื่อนไหวเขาเพียงยื่นมือทั้งสองข้างออกและส่งไฟที่พุ่งออกมาจากนิ้วทั้ง10ซึ่งทำลายภาพเบื้องหลังทั้งหมดจากนั้นเขาก็ก้าวไปข้างหน้าและชกกำปั้นเพลิงออกไปเพื่อพบกับการโจมตีที่เข้ามาและหยุดมันในเส้นทางของมัน ตะวัน10ดวงขึ้นสวรรค์ นายพลมหานครขว้างฝ่ามือทั้งสองออกทำให้ดวงอาทิตย์10ดวงปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของเขาลุกโชนด้วยเปลวเพลิงอมตะนี่คือดวงอาทิตย์ของโลกอมตะไม่ใช่ดวงอาทิตย์จากดินแดนมนุษย์ ดวงอาทิตย์มฤตยูเป็นวัตถุจากสวรรค์ที่เปล่งแสงและความร้อนออกมาแต่ดวงอาทิตย์ที่แผดเผาของโลกอมตะนั้นเป็นตำนานสมมุติว่าพวกมันเป็นตัวแทนของพลังระดับสูงสุดแม้แต่ประกายไฟเล็กๆน้อยๆก็อาจทำให้เกิดความทุกข์ยากครั้งใหญ่ได้มีหลายครั้งในอดีตที่โลกอมตะแตกออกและเปลวไฟจากดวงอาทิตย์ตกลงไปในนรกทำให้เกิดหายนะครั้งใหญ่ที่นั่น เตาสวรรค์และโลกเตาหลอมขนาดมหึมาปรากฏขึ้นเหนือหยางฉีซึ่งกลืนไฟและดวงอาทิตย์ทั้ง10ดวงในชั่วพริบตาพวกมันกลายเป็นเชื้อเพลิงสำหรับหยางฉี ขอบคุณมากนายพลไฟแห่งอาทิตย์อมตะจะช่วยข้าได้มากข้าเพิ่งกินเจ้าชายหมอกและเอาพัดหมอกของเขาไปพูดตามตรงความเป็นเทพที่ไม่มีวันตายในสมบัติเทพนั้นเหนือกว่าข้าเล็กน้อยแต่ด้วยไฟนี้ข้ามีเพียงสิ่งที่ต้องการขัดเกลาพวกมัน บูม หยางฉีเริ่มเปล่งประกายด้วยแสงแห่งเทพเจ้าที่ไร้ขอบเขตและกฎแห่งมนตราแห่งทวยเทพรัศมีแห่งความตายปรากฏขึ้นและพลังของเขาเริ่มพุ่งสูงขึ้น เมื่อศาสตร์แห่งพลังปราณของเขามีพลังมากขึ้นวงล้อแห่งโชคชะตาก็ปรากฏตัวขึ้นข้างหลังเขาทำลายการโจมตีใดๆที่นายพลมหานครส่งมาโจมตีเขาอย่างสมบูรณ์จากนั้นเขาก็ส่งกระแสพลังมหาศาลกลับไปกระแทกนายพลทำให้เขาเซถอยหลัง ไม่เลวไม่เลวเลยเอาละลองย้ายออกในครั้งต่อไป ความเกลียดชังไม่มีที่สิ้นสุดในนิรันดร์เทคนิคกำปั้นของเขาเปลี่ยนไปกลายเป็นความโศกเศร้าขมขื่นและเต็มไปด้วยความเกลียดชังสูงตระหง่าน มันเป็นความเกลียดชังที่มาจากความบาดหมางทางสายเลือด10 ชั่วอายุคนซึ่งไม่สามารถประนีประนอมกันได้ เมื่อกำปั้นโจมตีออกไปพลังปราณที่แท้จริงบิดเบี้ยวและบิดเบี้ยวโอบรอบหยางฉีและส่งเขาหมุนไปข้างหลัง หยางฉีร่อนลงบนพื้นอย่างแรงโบกมือเพื่อปัดเป่าพลังปราณส่งคลื่นกระแทกออกไปทุกทิศทาง ชีวิตและความตายไปด้วยกันมหานครทั่วไปกล่าวพร้อมกับปล่อยการเคลื่อนไหวอีกครั้งเขาไม่ได้รั้งอะไรไว้เลยและหมัดแต่ละนัดมีพลังที่จะทำลายสวรรค์และโลกการฉายภาพของโลกอมตะปรากฏขึ้นเหนือหัวของเขาซึ่งส่งคลื่นพลังไปยังหยางฉีทำลายการเคลื่อนไหวของการสร้างสรรค์ที่เขาเพิ่งใช้ไป หยางฉียืนหยัดอยู่ได้โดยใช้เทคนิคกำปั้นของเขาเองเพื่อปฏิเสธการโจมตีในขณะเดียวกันเขาก็เอื้อมมือออกไปเพื่อล็อกระบบดาวเคราะห์ทั้งหมดปกป้องมันในกรณีที่นายพลคลั่งไคล้การโจมตีของเขา กระแสเต๋าอันยิ่งใหญ่ประสานกัน มหานครทั่วไปสมควรได้รับชื่อเสียงของเขาเขาใช้ท่าไม้ตายครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยความแม่นยำที่ทัดเทียมกับงานของธรรมชาติหรือกฎเวทมนต์แห่งสวรรค์และภายในทุกการเคลื่อนไหวก็มีเจตนาฆ่าที่ลึกซึ้ง ขณะที่เขาปลดปล่อยการเคลื่อนไหวอันน่าตื่นตาครั้งแล้วครั้งเล่าเขาก็บังคับตัวเองให้เข้าใกล้หยางฉีมากขึ้นเรื่อยๆการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ด้วยการใช้วิถีแห่งเต๋าที่ยิ่งใหญ่เขาเข้าใกล้หยางฉีและครั้งหนึ่งที่นั่นเขาใช้การเคลื่อนไหวของพระพุทธเจ้าโบราณซึ่งอยู่ในระดับใกล้เคียงกับกองทัพของเทพเจ้าพระพุทธรูปทองคำขนาดมหึมาปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของเขาซึ่งปลดปล่อยหมัดขนาดใหญ่ที่เปี่ยมไปด้วยพลังแห่งการทำลายล้าง เป็นไปไม่ได้ที่จะบอกว่ามหานครทั่วไปจะได้รับพลังเทพอันทรงพลังของพระพุทธเจ้าโบราณจากที่ใดแต่พลังปราณที่แท้จริงที่เขาปลดปล่อยดูเหมือนจะมีวัฏจักรแห่งการทำลายล้างที่ไม่มีวันจบสิ้น ด้วยดวงตาที่กระพริบหยางฉีปลดปล่อยเขตแดนกองทัพแห่งทวยเทพซึ่งเป็นทรงกลมเรืองแสงที่ล้อมรอบเขาและสร้างกรอบป้องกันที่ไม่อาจต้านทานการโจมตีที่เข้ามาได้ ปรินิพพานของหมื่นพุทธะ บูม ระดับพลังทำลายล้างเพิ่มขึ้น นายพลมหานครกลายร่างเป็นพระพุทธรูปทองคำจำนวนมากมายซึ่งทั้งหมดได้โปรยปรายลงมาจากแรงระเบิดทำลายล้างสู่เขตแดนกองทัพแห่งทวยเทพฟังดูเหมือนเขตแดนกองทัพแห่งทวยเทพอยู่ท่ามกลางพายุฝน พุบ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  ทันใดนั้นรอยแยกและรอยแยกเริ่มแพร่กระจายออกไปสู่ระบบดาวเคราะห์จอมปราชญ์ พอแล้วหยางฉีกล่าวดวงตาที่เปล่งประกายด้วยแสงพร่างพราวเขายื่นมือออกไปข้างหน้าและใช้กระบวนท่าทั้งเก้าของหัตถ์แห่งงอเทพผู้ยิ่งใหญ่ไฟปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขาซึ่งไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเปลวไฟแห่งความหวังซึ่งได้รับการสนับสนุนจากความศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเพิ่งได้รับจากเจ้าชายหมอก บูม เขาตัดทักษะพลังปราณทั้งหมดของมหานครทั่วไปจากนั้นเอามือทุบหน้าอกและคว้าสรีราของเขา อาก นายพลมหานครส่งเสียงร้องลั่นเมื่อพลังของเขาถูกบังคับปิดตายทิ้งไว้เพียงปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดที่ล้มลงบนพื้นกระตุกและดูเหมือนจะใกล้จะเสียชีวิตณจุดนี้เสียงของนายพลมหานครดังมาจากด้านบนทำได้ดีมากอย่างชีฐานการบ่มเพาะของเจ้านั้นเหลือเชื่อและเจ้าสมควรได้รับชื่อเสียงอย่างชัดเจนมหานครที่ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์ชอบที่จะมีเจ้าเป็นหนึ่งในของเราสรีรานั้นบรรจุแก่นแท้ของทักษะพลังปราณของข้าและกฎเวทมนต์ของมหานครที่ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์ถ้าเจ้าดูดกลืนมันและขึ้นไปในภายหลังเจ้าก็จะมาถึงโลกอมตะของเราได้ ถ้าเจ้าทำได้เจ้าจะมีตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมรอเจ้าอยู่พร้อมพลังมากมาย เจ้าคิดว่าอย่างไรเจ้าวางแผนที่จะต่อต้านจักรพรรดิสวรรค์ไททัน ดังนั้นทำไมไม่เข้าร่วมมหานครที่ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์เพื่อทำเช่นนั้นเราช่วยเจ้าได้ ในเวลาเดียวกันแสงที่ส่องลงมายังปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดมหานครที่ยิ่งใหญ่ซึ่งพยายามลุกขึ้นยืนด้วยสีหน้างุนงง เจ้ายกยอข้าอย่างฉีพูดอย่างเย็นชาข้ารู้ว่าข้าต้องตัดสินใจแต่ตอนนี้คำถามคือเจ้าจะรักษาคำพูดของเจ้าหรือไม่ข้าจะระงับการทำลายระบบดาวเคราะห์มหานครที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าเจ้าไม่ศรัทธาที่สัญญาไว้ข้าจะไม่แสดงความเมตตาแม้แต่น้อยข้าจะกวาดล้างเจ้าทั้งหมดไปจนถึงไก่และสุนัข ปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดยอมรับข้อเรียกร้องของเขามหานครทั่วไปกล่าวเมื่อเสียงของเขาจางหายไปเขากล่าวว่านั่นคือคำสั่งของโลกอมตะ ข้ายอมรับกฤษฎีกาท่านปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดมหานครที่ยิ่งใหญ่กล่าวได้โปรดยังฉีข้าจะทำทุกอย่างที่เจ้าต้องการตราบใดที่มันไม่เกี่ยวข้องกับการสังหารหมู่ ตราบใดที่เจ้ายอมรับข้อเรียกร้องของข้าอย่างฉีกล่าวแน่นอนว่าข้าจะไม่ใช้การสังหารหมู่เขาหันความสนใจไปที่กลุ่มใหญ่ที่อยู่รอบๆพวกเขาเขาพูดต่อว่าพวกเจ้าไม่ต้องกังวลอยู่กับข้าและซื่อสัตย์และข้าจะไม่ฆ่าใครอันที่จริงข้าจะช่วยเจ้าเองข้ายังสามารถมอบวิชาพลังปราณระดับเทพให้กับอัจฉริยะชั้นนำในสำนักของเจ้าและข้ามั่นใจว่าในเวลาอันสั้นนี้ข้าจะสามารถเปิดทางเข้าสู่แผนที่ราชันหมื่นโลกได้ ผู้ที่ร่วมมือกับข้าและให้ความศรัทธากับข้าจะสามารถเข้าถึงได้คำพูดของเขาทำให้ตกใจทันที อะไรนะ เส้นทางสู่แผนผังราชันหมื่นโลกที่สามารถเปิดได้ทุกเมื่อ มันเป็นไปได้เหรอแม้แต่โลกอมตะก็ไม่รู้วิธีทำเช่นนั้นถ้าพวกเขาทำไม่ได้เขาจะทำอย่างไร ครู่หนึ่งผ่านไปปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดท่านหนึ่งก้าวออกมาข้างหน้าอย่างฉีข้าสัญญาว่าจะตอบสนองความต้องการของเจ้าข้าเพิ่งสื่อสารกับโลกอมตะและพวกเขาก็เห็นด้วย จากนั้นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดอีกท่านหนึ่งก็ก้าวไปข้างหน้าจากนั้นก็มีอีกหลายคนทำเช่นกัน เนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ